ครับวันนี้ยังคงวิ่ง indoor เหมือนเดิม ก็เช่นเคยครับติดภารกิจนอนดึกมาก ก็ ตื่นสายนิดนึง 6 โมงเช้าก็ต้องวิ่งภายในอาจจะสะดวกกว่านะครับ โอเค วันนี้ที่อยากจะมา แบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า ความคิดที่ติดยึด นะครับ โอเค แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็แน่นอนก็ส่วนตัวก็มาจากตัวเองก่อน เป็นเรื่องแรกนะครับ แล้วก็พยายามมองไปยังภายนอกว่าไอ้รอบตัวเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่ควรจะศึกษาปรับปรุงพัฒนาบ้าง แล้วก็แน่นอนก็หัวข้อของความคิดนี่ก็เป็นหัวข้อแรกๆที่คิดขึ้นมาได้ แล้วก็ย้ำเตือนให้เราเข้าใจว่านอกจากร่างกายนะครับของเราแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจ และจิตใจ มันก็เชื่อมโยงกับความคิดของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณทำให้ความคิดดีได้อย่างต่อเนื่องรักษา เขาเรียกว่าเวฟของมันนะครับ ให้ มีความคิดที่ดี อารมณ์ดี แจ่มใส ไม่คิดลบได้นานๆนะครับ มันก็จะพาให้ เขาเรียกว่าอะไรสดชื่นทั้งวัน ในระหว่างเดียวกันเราเหมือนเราดูแลร่างกาย ถ้าเราสามารถจะเมนเทนร่างกายให้มีการกินอากาศดีออกกำลังกายสม่ำเสมอได้ มันก็ทำให้ร่างกายเรา ไม่ได้บอกว่าอยู่ยงคงกระพันนะฮะอย่างน้อยมันก็เจ็บป่วยน้อยลงนะครับหลีกหนีหายจากการ เจ็บป่วยได้ดีขึ้น แต่แค่ร่างกายเนี่ยเราทำยังไงให้ร่างกายมันดีได้เนี่ยว่ายากแล้วนะคิดดูการกินแต่ละมื้อเราจะต้องเลือกทานเลือกกินในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทั้งที่บางทีไอ้ของที่ไม่ดีมีประโยชน์เนี่ยมันน่ากินมากนะเราก็ชอบด้วยเราก็ต้อง พยายามเอ๊ะนิดนึงถ้าสมมติจะกินสิ่งไม่ดีก็เอาพอหายอยากนะครับก็เอาพยายามจะเลือกกินแต่สิ่งที่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกที่นั้นว่ายากยังไม่เท่าความคิดนะอีกเรื่องนึงของการเมนเทนร่างกายก็คือเรื่องอากาศจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะสูดอากาศโอโซนดีๆทั้งที่เราสมมติว่าเราอยู่กรุงเทพยังจะต้องออกไปทำงานผ่านการจราจรแบบนี้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วออกกำลังกายอีกคนเมืองก็มีเงื่อนไขของการทำงานที่มากมายต้องตื่นเช้าไปรถติดไปทำงานกว่าจะเสร็จกลับดึกรถติดอีกรอบกว่าจะกลับถึงก็แทบจะสลบนะครับคนที่มีจิตใจเข้มแข็งจริงๆเท่านั้นแหละที่จะ จัดสรรเวลาเสียบเข้าไปใน การออกกำลังกายประจำวันได้ บางคนเนี่ยผมทึ่งแล้วก็พูดตลอดว่าบางคนไปทำงานตั้งแต่เช้าตอนค่ำ2 ทุ่ม 3 ทุ่มผมยังเห็นไปฟิตเนสอยู่ อันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมีวินัยขั้นสุดก็คือเขาเห็นความสำคัญในร่างกายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ยกตัวอย่างยาวๆเนี่ยร่างกายว่าการดูแลรักษาเขายากแล้วแต่ไอ้จิตใจเราเนี่ยผมคิดว่ายากไม่น้อยไปกว่ากันเลย ทำยังไงให้เราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเรารักษาจิตใจเราให้เป็นเขาเรียกว่า ปกติ ไม่คิดลบไม่คิดแย่ คือเพราะว่ามันจะมีบรรยากาศตลอดเวลาที่ทำให้เราคิดแย่ได้เรื่องนี้ก็จะพูดซ้ำๆย้ำๆกับตัวเองอยู่เสมอว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วมันดีเสมอเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นมันอาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นเอาเป็นว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเราไม่มีชีวิตอยู่ที่จะแก้ไขแล้วแต่ถ้าเรายังไม่ล้มหายตายจากไปเสียแขนเสียขาเสียตาเสียอะไรไปก็แล้วแต่แต่ยังมีชีวิตที่จะเดินทางแก้ไขหรือดูแลคนข้างๆดูแลคนข้างหลังอยู่ฉะนั้นแล้วมันดีเสมอฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องไปเผชิญต้องไปเจอไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายเรื่อง ดียังไงเราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันดีแล้วนะสำหรับเราฉะนั้นแล้วและยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปคาดการณ์อะไรล่วงหน้าว่ามันจะแย่นะมันจะไม่ดีนะมันจะยิ่งทำให้จิตใจเราแย่และจิตใจตัวนี้แหละที่มันจะ พ่วงเชื่อมโยงไปให้ร่างกายเราเนี่ยหมดพลังในการต่อสู้ ก็คงจะภาพรวมประมาณนี้ในชื่อเรื่องย้ำอีกครั้ง ความคิดที่ติดยึดไอ้คนที่ติดยึดในมุมที่ไม่ดี นะครับมันจะพาตัวเองให้ เสื่อมถอยอ่ะผมจะพูดอย่างนี้พยายามเราต้องฝึกฝนทุกวันว่าบอกนี่บอกตัวเองอยู่นะว่าเราต้องคิดให้ดีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีนะครับอย่างเช่นการเมืองไปแตะขอแตะนิดเดียวก็แล้วกันอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องคิดว่ามันดีเสมอเหมือนผู้นำคนหนึ่งที่พูดว่าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนแปลงอะไรได้คุณจะกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเขาอาจจะตอบว่าไม่เพราะอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันสอนมันทำให้เราแข็งแรงมันทำให้เราเดินไปข้างหน้ามันดีอยู่แล้ว แค่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะกลับไปแก้ไขสิ่ง เดิมและมันก็แก้ไม่ได้ด้วยฉะนั้นเราต้องคิดแต่ถึงสิ่งใหม่ข้างหน้าว่าเราจะทำยังไงให้มันดีและปรับปรุงพัฒนาขึ้นย้ำนี่คือการบอกตัวเองแล้วก็บอกเพื่อนพ้องทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้ ฟังหรือถ้าจะแชร์ความคิดแบ่งปันกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ ย้ำเราต้องฝึกฝนความคิด อย่าไปติดกับอะไรที่ไม่ดี เน้นไปที่ไม่ดีนะครับ คิดให้ดีแล้วจะมีสุขร่างกายจะแข็งแรง ไปด้วยกันครับ